คือวันนี้เนี่ยผมจะมาลงตัวของ MIUI สิบสาม นะครับผมซึ่งเป็นตัวของ ROM ที่เป็น ROM CN นะฮะซึ่งปกติแล้วว่า ROM CN มันจะไม่มีพวก Google App ติดมาให้ใช่ปะผมก็แฟลชเลยละกันทับไปเลย ก็คือ MIUI สิบสาม นะฮะ เป็นตัวนี้นะครับผม MIUI สิบสาม แฟลชแค่นี้แล้วก็ลองเปิดเลยนะฮะนี่คือ ROM ที่ไม่มี Google Play Store นะ ถ้าเลื่อนไปมีนี่หานะครับผมบอกเลยแต่มันไม่น่ามีหรอกมันเป็น ROM CN นี่นะฮะก็มีอยู่เท่านี้นะแอปพลิเคชันที่ติดมากับ ROM ผมถึงบอกไงว่า ROM จีนมันค่อนข้างจะลื่นนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองลงดูนะว่าลงเสร็จแล้วแล้วก็ reboot ไปเนี่ยเครื่องมันจะเป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันคือถ้าเกิดเราลง Google App เนี่ยผิดเวอร์ชันมันก็จะไม่ยอมให้ติดตั้งนะครับผม อันนี้คือติดตั้งไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยยังไม่ติดตั้งมันขึ้น Error ช่างมาลองบูตดูถ้าบูตไปแล้วมีพวก Google Play Store มาแปลว่าติดตั้งได้อันนี้ปลอดภัยผมก็จะแนะนำให้ติดตั้งแต่ถ้าเกิดมันค้างขึ้นมาอันนี้ก็ผมก็รู้กันดีเนาะไม่ควรจะติดตั้งเนี่ยไม่มี Google Play Store ติดตั้งมาให้มันมันติดตั้ง Google Play Store ไม่ได้นะผ่านตัวของอันเนี้ย Recovery นะครับผมก็คือเราต้องไปติดตั้งแต่ผมมีตัวของ Google App นะครับผมที่สามารถติดตั้งใน ROM CN ได้ใครสนใจก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมนี่นะเป็น Google App ตัวนี้นะครับผม ติดตั้งได้เชื่อดิมันมันมันติดตั้งได้ มันต้องติดตั้งได้เนี่ยเห็นปะมันติดตั้งได้ละอ่ะเห็นปะลงได้แล้วนะ ไม่สามารถดาวน์โหลด พับจี ได้ เหมือนกันครับผมเหมือนกัน เหมือนกันเลยเป๊ะๆปาเดี๋ยวลองลงพร้อมกับตัวของ ROM ดูลง ROM พร้อมกับ Google App อะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมลง ROM มันก็เปิดเครื่องมาก่อนไม่ได้ติดตั้งพร้อมกับ Google App เพราะฉะนั้นตอนที่เราเปิดเครื่องมามันอาจจะไม่ได้ setup พร้อมกันโอเค flash ROM แล้วก็บวกไฟล์ zip เพิ่มเข้าไปนะครับผม เป็นตัวของ Google App โอเคแฟลชพร้อมกัน เอ้ยหายว่ะได้แล้วครับผมได้แล้วต้องติดตั้ง ROM พร้อมกับอันนี้นะผมพร้อมกับตัวของ Google App ไปด้วยถ้าเกิดเราติดตั้ง ROM ก่อนมาติดตั้ง Google App ที่หลังเนี่ยมันอาจจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะ อันนี้ก็คือทำงานได้เลยนะครับผมคือเล่นได้แหละ โอเคมาเดี๋ยวลอง พับจี ก่อนนะมันเล่นได้ป่ะเอาแค่มันเข้าเกมได้แล้วก็ไม่เด้งออกก็พอนะครับผมไม่อยากจะทดสอบเยอะ โอเคมันจะเล่นได้นะครับผมยอมรับอะไรต่างๆไปนะฮะเล่นได้นะฮะเอางี้พับไอ้ Free Fire ต่อ อันนี้เป็น MIUI เวอร์ชันที่ สิบสาม นะบน Redmi Note แปด Pro นะครับผม